Bm and Porsche.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทานอาหารบุฟเฟ่ต์กันที่
ห้องอาหารโคจิ
อ่า วันนี้เรามาทานอาหารที่ห้องอาหาร Goji Kitchen ที่โรงแรม Bangkok Marriott สุขุมวิท ยี่สิบสอง ตรงนี้นะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปทำการยื่นตั๋วไปทานอาหารกันเลยครับ
ครับ ไปเลย อ่ะ
อ่า มาเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะ
นี่ตรงนี้เป็น Papaya Salad Station ครับ
อาหาร อาหารไทย
อ่า อันนี้เป็นโซนอาหารไทยก็คือส้มตำมะละกอนะครับ
อ่า ได้
โอ้ดูหน้าตาน่ากินมากครับ ดูการจัดเตรียม นี่อันนี้เป็นอะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรยำแหนมใช่ไหม
อ่ายำแหนมครับ โอ้โห
เครื่องปรุงอย่างเยอะ
ยำแหนมยังมีนี่เครื่องเคียงเพียบเลยโอ้ยนี่ โอ้โห มีลาบด้วย ลาบน้ำตก
ได้
มีคอหมูย่างด้วย โอ้โห ครบครันเลยครับ
ครบครบครบ
อ่า นี่ นี่แค่อาหารไทยส่วนหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อ่า ด้านนี้เป็นอะไรครับ
โซนอาหารจีนแล้วกระเพาะปลา
อ๋อ นี่เป็นกระเพาะปลานะครับ นี่ fish maw soup อ่า อุ้ย ควันขโมงเลย นี่ติ่มซำครับ
ซำติ่มซำซาลาเปาข้าวเก๋า
ว้าวนี่ซาลาเปาหมูแดง ฮะเก่าก็มีนะด้านใน ว้าว อ่าตรงนี้เป็นอะไรครับ
นี่อะไร ข้าวต้มปลา
อ๋อ ข้าวต้มปลา นี่ปลาอะไรครับ ปลากระพงอ๋อ
ปลากระพงแต่นี่ปลาตัวใหญ่นะนี่นี่คือปลาตัวใหญ่
ใช่นี่เป็นเนื้อเนื้อปลาตัวใหญ่นะครับ นี่ปลากระพง อ่า ถัดมา อุ้ย นี่เป็น
หอยทอด
อ่า หอยทอดก็มี โอ้โห นี่ หอยทอดนะครับ
หอยทอดอื
ว้าว
ม
อ่าเรามาดูตรงนี้ต่อครับอุ้ยปลาอีกแล้ว
อ่ะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นี่อันนี้เป็นต้มยำครับต้มยำกุ้งอ่าแต่ว่าสามารถมีเลือกเนื้อปลาได้
อ่ะ อ่า
มีปลาหมึกมีกุ้งด้วยครับ
อืมที่สามเนี่ยตามสั่งมา
อ่าอันนี้อันนี้ก็มียำด้วยนะเพราะว่ามีเส้นมาม่าครับ
อย่างสวยงาม ใช่ อ่ายำมาม่า
อ่าหลายอย่างเลยครับหลากหลายมากเลย
ใช่ ตรงนี้อ่าแต่อีกใจตรงปลานี่แหละใหญ่มาก
อ่าเนื้อปลาใหญ่มากครับ
อ่า
นี่นี่ด้านนี้เป็นอะไรครับควันขโมงเลย
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้ะ
อ่า beef noodle นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้โหดูหม้อควันกระโฉงเลยครับ
อ่า
ตรงนี้เป็นอะไรครับหม่ามะ
ซุปซุป ซุปแกงต่าง
อ๋อ อันนี้เป็นแกงเหมือนแกงส้มนะอันนี้
ๆใช่
แกงส้มแล้วก็อันนี้เขียวหวาน
อ่า เกี๊ยววันเนื้อ
อ่าเขียวหวานแล้วก็มี
อ่า ข้าวก็ข้าวเปล่า
อ่าข้าวเปล่าใช่ไหม โอ้ยนี่มีปิ้งย่างด้วยครับ อันนี้เป็นอะไรครับโอ้ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึก เนี่ยเมนูเมนูเนี่ยตามนี้นะ
อ่านี่จะมีตรงนี้นะครับนี่ที่เขาทำไปแล้วนะ อ่าเนี่ยให้เราเลือกได้เลย มีเนื้อเสือร้องไห้ปลาหมึกย่างแล้วก็คอหมูย่างนะครับนี่เขาย่างกันสดๆตรงนี้เลยนะ
นี่เหมือนกับ
อ่าต่อมาด้านนี้เป็น
อาหารอินเดียเลยอ่ะ
อันนี้โซนอ๋อคล้ายๆอาหารอินเดีย
เนาะ
เนี่ยมีแป้งโรตีอะครับ
อืม
นี่นี่ไงชื่ออาหาร Yellow Dye ทัชน่าจะเป็นโซนอาหารอินเดียนะครับตรงนี้
ใช่ไหม อืม
นี่ก็จะมีเครื่องเคียงให้ด้วย
ว้า
ว้าวนี่พิซซ่าครับหมอมะ
ว พิซซ่า
นี่มีไก่ด้วย
ไก่ทอดไก่ทอด
อ๋อ duck เป็ดนะครับอันนี้
เป็ดแต่น่ากินอ่ะดูดิอยากกินอยากกินอันนี้หนังกรอบแน่นอน
อ่า อืม นี่อะไรครับ Sweet dish meatball อ๋อเป็น meatball
อ่าเป็นเนื้อบอลอ่า อันนี้อะไร
นี่ beef เนื้อครับ
ที่ส่วนจะเป็นเนื้อเนาะ
อ่าเหมือนคล้ายๆสตูก็อันนี้
อ่า คล้ายๆคล้ายๆอ่า
อ่า ด้านนี้เป็น pan fried อ๋อนี่ฟัวกราว
ใช่
นี่ตับห่านนะฟัวกราวอ่ะ
อ่าเห็นไหมอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ว้าวเฮ้ยดูเขาจัดเตรียมจานสวยนะครับเนี่ยมีขนมปังให้ด้วยครับอ่าในด้านในนะครับ
อืม อ่า
เดี๋ยวเรามาสั่งกันครับเดี๋ยวเราพาชมอาหารก่อน
อ่านี่คือพาสต้า
นี่พาสต้า อ๋ออันนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับ
อ่า
โอ้
อืม
ตรงนี้คือ
ซุป ซุปอันนี้ซุปซีฟู้ดกับกับซุปข้าวโพด
อ๋อ seafood soup corn soup อ๋อซุปข้าวโพดอ๋อแต่เขาไปเติมอยู่นะตะกี้เห็นยกไป
อ่า
เนี่ยมีขนมปังให้ใส่
อ่า
อ่านี่นี่นะครับซุปข้าวโพด อันนี้ seafood soup นะครับ อ่า
อืม
เดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นหน่อยครับเห็นปลาใหญ่ๆอยู่ นี่ปลากระพงเผา
โอ้ยใช้ไปเยอะมากแล้ว
คนมากินเยอะแล้วครับเนี่ยอันนี้ปลาตัวใหญ่มากเลยนะ
อ่า ใช่อันนี้ตัวนี้มันประมาณห้าหกโลได้นะเนี่ย
ใช่ตัวใหญ่มากครับ
อ่า
นี่เป็นอะไรครับ
อ่า นี่ก็ปลานะ
มิโซะอ๋อเป็นเนื้อปลาแบบปลาสเต็กนะครับอันนี้
ใช่
นี่ผัดหอย
อ่า
ผัดทะเลอันนี้ อ่านี้มี
หมดแล้วนะ
อ่าแบบชีสด้วยนะ อืมโอ้เยอะมากครับ
อ่าแล้วนี่อะไร
นี่ตรงนี้โอ้โหหมูกรอบ
กรอบแน่น
ดูดูสีหมูกรอบก่อน
ดูหนังกันก่อนดูหนังกันก่อน
นี่ อ่าหนังหนังนี่กรอบแน่เลย
กรึบแน่นอน อ่า
นี่มีซี่โครงแกะด้วยนะครับ ว้าวนี่เป็นโซนสเต็กเนื้อเลยนะนู่นเตาอยู่ด้านหลังเลยครับ
หอมมากเลยอ่ะ
อ่าหอมมากเลยหมอบอกหอมมากเลย อ่านี่เรามาโซน นี่เป็นหอยครับหอยนางรม
ใช่นี่ของน่าจะฝรั่งเศสเปล่า
ว้าวมีหลายแบบเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว อ่า แล้วนี่ของไทย
อ๋ออันนี้ระยองนะครับเนี่ย
อ่า
อ๋อนี่เป็นหอยนางรมระยองใช่ไห่ม
ใช อ่า
นี่ Island oyster โอ้เขามีให้รักเลือกหลายแบบมากเลยหอยนางรม
อืม ใช่
มีสามแบบนะครับสามารถมาเลือกสั่งเป็นตัวตัวได้เลยนะ
ใช่แล้วก็มีเครื่องเคียง
อ่าเครื่องเคียงเขาจะบริการให้ตรงนี้นะครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
นี่ อ่าเดี๋ยวเรามาสั่งกันครับ
ได้ค่ะไหน
มาตรงนี้เป็น ขนมครกโอ้นี่พุดดิ้งเปล่าเนี่ย
ค่ะ
พุดดิ้งครับนี่มีขนมครกให้ด้วย ไส้ข้าวโพด อ่ากับไส้เผือกนะครับ
เผือก อ่า
อันนี้ อันนี้คือโอ้ไอศครีม
ไอศครีม สวัสดีค่ะหลายรสมากเลย
ไอศครีมหลายหน้าเลย
หลายรสมากเลยเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเรามาสั่งครับเดี๋ยวเรามาพาชมกันดูก่อนนะครับ
สั่งมาสั่ง ครับ
ครับนี่โอ้โหขนมเต็มเลยครับ
ใช่ลองเปิดดูนะ นี่เอาไปดู
อ่าให้มาเปิดดูหน่อยดูหน้าตาหน่อยครับ
อ่า เห็นไหม
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยครับ
เขาบอกว่านี่มันอร่อยมากเลยนะต้องมาชิม
ดูดิ อ่านี่
เห็นไหมไปอีกฝั่งหนึ่งไหม
อ่าขออีกด้านหนึ่งดูหน่อยครับ
ค่ะ นี่โอ้หน้าตาหน้าตาน่ากินมากเลย
ว้าวโอ้โห อันนี้เขาแบบลนไฟเผานะเนี่ย อ่านี่เป็นเบอร์รี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ
หน้าตาดูดีดูดี
นี่ด้านบนก็เป็นเบเกอรี่นะครับ เยอะมากเลยครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ <laughs> นี่ เยอะแยะเลย คุกกี้อะไรก็มีนะ
แล้วก็นี่ก็
อ่ามีมาการองอะไรก็มีครับ ดูดิโอ้โหสวยงามหน้าตาน่ากินหมดเลย
อยากกินทุกอย่างเลยโอ้ยดูหน้าตาดูดีมากเลย
อืมนี่ด้านล่างตรงนี้ก็มีอีกครับ
แล้วเปิดดูเปิดดู เห็นไหมคะ
ว้าวนี่พุดดิ้งส้มพุดดิ้งทั้งนั้นเลยนะ
ดี สวยมากเลยอ่ะ
พุดดิ้งบลูเบอร์รี่นี่ขนมก็มีอีกครับ
เห็นไหมเปิดอีกฝั่งหนึ่งไหม
อ่าเห็นครับ อ่าเปิดอีกฝั่งหนึ่งดูหน่อย
อ่ะ เห็นไหม
โอ้โหดูดิ นี่สายของหวานนี่ต้องมากินเลยนะ คือแบบเยอะมากเลยครับ
ต้องชิมเดี๋ยวต้องมาชิมอ่า
อ่า นี่ตตรงนี้มีรสโอ้โหข้าวเหนียวมะม่วงครับ
ม่วงมีนี่ด้วย
นี่มะม่วงสามสีด้วยนะ มีบัวลอยน้ำขิงให้ด้วยโอ้โหทานแก้เลี่ยนได้เลยนะครับ
เรามาแบบไทยๆเรามาแบบไทยๆอ่า
อ่านี้จะเป็นขนมไทยแล้ว นี่สังขยาขนมตะโก้ขนมลูกชุบมาหมดเลยนี่ฝอยทอง หลากหลายเลยครับนี่แล้วหน้าตาน่ากินหมดเลยนะ
อ่ะอันนี้น้ำแข็งใสก็มีนะ
อ่าตรงนี้เป็นน้ำแข็งใสโอ้โหมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะด้วย เนี่ยมีน้ำมีนมให้เลือกด้วยนะครับ ด้านนี้อ๋อเป็นโซนสลัดบาร์แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะคลุกแห้งด้วย
อ่า อันนี้เป็นโซนสลัดบาร์แล้วครับ ให้เลือกเยอะมาก อันนี้เจ้าหน้าที่เขาจะบริการให้นะครับ เราสั่งแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะบริการให้เพราะเป็นช่วงโควิดอยู่ อ่าอันนี้เป็นผลไม้ละ
ผลไม้ต่างๆ
ผลไม้ นี่หลากหลายอ่าเปิดดูหน้าตาหน่อยครับ
แล้วเปิดดูไหมเปิดดูไหมคะ
นี่มะละกอ มีส้ม โอ้โห เป็นลูกให้เลยนะ ลำไย อันนี้แอปเปิลเขียวป่ะครับ หรือกีวี
ไม่ใช่ไม่ใช่เมลอนไง
มันไม่ใช่กีวี อ๋อเมลอน แตงโม
ใช่เราตักนี้
นี่ด้านนี้ แก้วมังกรนะ แก้วมังกรสับปะรด โอ้โห เยอะมากเลย
อ่า
นี่ข้างบนก็มี
อ่า
ขนมชีสนะครับ นี่ด้านนี้เป็นคุกกี้ละ มีอัลมอนด์ให้ด้วย อ่า นี่เป็นเบเกอรี่นะครับ หลากหลายเลย อ่า นี่ตรงนี้จะเป็นแบบพวกแบบสไตล์ลมควันนะครับ
ของเย็นอ่ะนี่ไงแต่เย็นหมดเลย
อ่าพวกเนื้อเย็นนะครับ อ่า นี่เรามาดูด้านในสุด
อ่า
ว้าว นี่มีหอยหวานด้วย ของโปรดป๊าเลย นี่มีหอยปู นี่มีกุ้ง
เฮ้ยมีมีกินเคฟด้วย
อุ้ยมีคิงแคปด้วยครับ ว้าว โอ้โห สุดยอดเลย นี่ตรงนี้เป็นโซนซูชิแล้วนะครับ
คนญี่ปุ่นนะ
อ่า ดูหน้าตาน่ากินมากครับ นี่มีโซนปลาดิบ อ่า ทูน่าแซลมอนพวกนี้นะครับ นี่ดูเขาหั่น สวยงามมากครับ โห ดูอาหารครับ เต็มโต๊ะเลย ดูออกมาไปเอามาแบบเต็มที่เลยครับ <laughs> นี่ นี่ฟัวกราตะกี้นะครับ น่ากินมากเลย นี่ต้มยำทะเลครับมามาไปสั่งมา มามากินอะไรครับ เอามาเยอะแยะกินข้าวเหนียวข้าวหมูย่าง
ข้าวเหนียวหมู
<laughs> นี่มีน้ำตก น้ำตกหมู
อ่า
น่ากินทั้งนั้นเลยนี่สปาเกตตี้ นี่ป๊าเอาหมึกย่างมาด้วย แล้วก็หอยนางรมสามอย่างเลยนะป๊าป๊าสั่งมาอย่างละสามตัวเลยครับ
อืม ข้าวหมูรสชาติดีมากเลย
คอหมูรสชาติอร่อยใช่ไหมตะกี้พี่เบมก็กินเสือร้องไห้ไป
ใช่
ตะกี้ไปเอาเนี่ยไปเอามาเพิ่มอยู่เนี่ย
อืม อร่อยอร่อย
หายไปจากโต๊ะแล้วเนี่ย <laughs> กินมาหมดจานหนึ่งเลยดูดิ อ่า นี่บอเช่กินอะไรครับ
หมดพี่
อ่า เหมือนพี่เบมนะข้าวเหนียวเสือร้องไห้ อ่า นี่ลิน้องเบลลี่ก็กินหมดไปจานหนึ่งแล้ว
อร่อยไหมคะอืม
<laughs> อ่า เดี๋ยวเรามากินกันก่อนครับ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วไปเอาเพิ่มต่อ โอ้ย ดูหมาม่าจะกินอะไรแล้วครับ ว้าว
ตับห่านใช่ป่ะ
ฟัวกานะครับ
อ่า
ตับห่าน ชิมเลยครับ รสชาติเป็นไง สุดยอดเลยไหมครับ หน้านิ่ง <laughs> ปกติหมาม้าจะไม่ค่อยได้กินอันนี้นะป๊าป๊าจะกิน
ใช่
เป็นไงครับ
ข้างในมันนิ่มๆอ่ะ
<laughs> มันจะนิ่มๆแบบเลี่ยนๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันมีกลิ่นกลิ่นเป็ดกลิ่นห่านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า นี่จิ้มซอสหน่อยนะอร่อย
อืม
กินดู <laughs> ของแพงนะเนี่ยของแพง
อืม มันมันมันเลี่ยนๆอ่ะ
<laughs>
อ่า
อันนี้กินอร่อย
ใช่ป่ะ
อร่อย อืม
แต่กลิ่นหอมอยู่นะ
อ่าหอมครับ
อืม
ที่นี่อาหารอร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม นี่เดี๋ยวป๊าจะกินคิงแคปนะครับ โอ้เนื้อมาเป็นชิ้นเลย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน อือหือ อร่อยมากอ่ะ คือเนื้อ
หวานป่ะ
หวานแล้วก็เนื้อปูอ่ะ มันมีรสชาติอยู่แล้วครับ มันจะมีเค็มทะเลอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลย นี่ป๊าจะกินหอยนางรมนะครับ น้ำจิ้มหน่อย ดูเลยครับ อืม
นุ่มไหม
จะกระเดี่ยมดีครับ <laughs> แต่อร่อยนะกลิ่นหอม ใช้ได้เลยครับ ดูมาไปเอาอะไรมาอีกครับ โอ้โห ไอติมหลากรสมาก
ใช่
นี่ของหวานเต็มโต๊ะแล้วนะ <laughs> บอกมาเอามาหมดเลย เนี่ยมามาให้อาปาด้วย
อ่า
นี่ปอเช่กินลูกเกดนะ นี่อะไรมาบ้างครับ
อันนี้ขนมโครกอันนี้นะ
นี่ นี่อะไร
ขนมฝรั่งเค้ก
อ่า เบเกอรี่ทั้งนั้นเลยคุกกี้เค้ก
ใช่
อันนี้บัวลอยน้ำขิง
ขิง
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง
ว้าว น่ากินมาก อันนี้เป็นพวกพุดดิ้งนะครับ
อืม ใช่ ลองมาชิมดูแต่เขาว่าอร่อย
โอ้ อ่า นี่แล้วก็ขนมครกนะครับ
อ่า อืม
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับ นี่เดี๋ยวให้น้องเบลลี่ชิมเค้ก อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยเนาะให้น้องเบลลี่ยังบอกอร่อยเลย <laughs> อร่อยไหมหม่ามะ ป๊าป๊ากินแล้วอร่อยดีนะ
อร่อยชาเขียวนี่คือเข้มมาก
อืม คือไอติมของเขาแบบรสชาติเข้มข้นกำลังดีอ่ะ อ่า แล้วมีมีท็อปปิ้งด้วยยิ่งอร่อยเลยครับ เนี่ย อร่อยมาก ดูบอเช่กินไอติมแล้วไอติมรสช็อกโกแลต อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยเนาะเนี่ยพี่เบมก็กินเหมือนกัน เฮ้ยของพี่เบมเอามาเยอะจังเนี่ย
เขาสั่งให้เยอะ
<laughs> พี่เบมขอเยอะหรือเปล่าตัวใหญ่กินเยอะ <laughs> อ๋อสงสัยเขาเห็นพี่เบมตัวใหญ่ไง ก็เลยให้เยอะ
แม่สวัสดีครับ
นี่เรากินกันเสร็จหมดแล้วนะ เหลือพี่เบมยังกินไอติมอยู่เลยครับ
ค่ะเพิ่งสั่งเมื่อกี้
เพิ่งสั่งดู ดูกินจนแก้มเลอะหมดแล้วครับ อ่าอันนี้เรา กินอาหารทานอาหารครั้งนี้เราซื้อแบบ voucher ผู้ใหญ่มานะครับ
ใช่
ผู้ใหญ่ก็คือสองคนน่ะสองพันห้า
สองพันห้า
ก็คือใบเดียวสองพันห้า
ใช่
ผู้ใหญ่ได้สองคน
ใช่
ส่วนเด็กแบบพี่เบมอะครับ ก็เสีย
ครึ่งราคา
ครึ่งราคาก็คืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คือจริงๆวันนี้มันอยู่ที่พันแปดป่ะปะ
ครับ
แต่ บี เอ็ม อ่ะมันต้องเสียเก้าร้อยแล้วก็มีส่วนลดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือ บี เอ็ม จ่ายเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ่า ก็ของพี่บีเอ็มจ่ายเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ
ใช่
แล้วก็ของ
โปเช่กับเบลลี่
พี่ปอเช่กับเบลลี่ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดต่ำกว่าหกขวบอ่ะไม่คิด
อ่า ต่ำกว่าหกขวบไม่คิดนะครับ ก็คือเท่ากับว่าเสียของเราผู้ใหญ่สองคนสองพันห้า
ใช่อันนี้คือซื้อ voucher นะ
อ่า ก็คือสองพันห้าได้ผู้ใหญ่สองคน
อ่า ใช่
ของพี่บีเอ็มเสียอีกเจ็ดร้อยกว่าบาท เพราะเรามีส่วนลดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่
กินไปสามร้อยบาท
อืม อ่า ถือว่า คุ้มนะครับ ของกินคือแบบพรีเมียมมากอ่ะ
ใช่
และอร่อยทุกอย่างเลยใช่ เนี่ยพี่เบมเติมไอติมไปสามถ้วยแล้ว
อืม ใช่
กินเยอะมาก
เอ๊ะแต่ลืมบอกไปนะตะกี้อ่ะของ
อ่า
บี เอ็ม เจ็ดร้อยกว่าบาทใช่ป่ะแต่เราสองคนน่ะสองพันห้าแต่ว่าต้องมีบวกแวตอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
อ่า จะมีแวตด้วยนะครับ
ใช่
อืม ก็บวกไปอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่า ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง บี เอ็ม โอ เจ ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย